สอง ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมในคลิปดิบๆง่ายๆแต่ให้สาระ เกี่ยวกับหมาบางแก้ว กับผม หนึ่งมุมหนึ่งฟาร์มครับแม่ จองทีพิษซะแล้ว เออวันนี้ก็บรรยากาศเย็นๆเหมือนจะจะนั่งบนหลังมดเลย <laughs> แล้ว ก็ วันนี้เย็นๆ ก็บวกกับ เอาบรรยากาศนั่งเอามามาฝึกจูงด้วยอะไรด้วยก็เลยมาทำคลิปให้ให้ให้ฟังว่า เกี่ยวกับเรื่องที่ผมพูดไว้ว่า ถ้าจะเลี้ยงบางแก้วต้องรู้ ก็คือพูดมาแล้วสามตอนในเรื่องของทัศนคติในเรื่องของการ ในเรื่องของ ในเรื่องของ ของมันจะว่าเป้าหมายเนี่ยแล้วก็ในเรื่องของการเลือกว่าเราเลือกที่ไหนอะไรไงทีนี้พอเราเลือกได้แล้วก็มาเข้าเรื่องของว่าการปรับจูน การปรับว่าเราเราทีนี้พอเราเลือกแล้วนั่นแล้วทีนี้เราเราเราต้องเป็นการ เหมือนแต่ ปรับว่า เจ้าของไอ้ที่เจ้าของที่ที่ที่อยู่ที่หมาที่อยู่ที่ฟาร์มเนี่ยเขาเลี้ยงยังไงแล้วก็นิสัยนิสัยพอเราดูแล้วมันประมาณไหนมันมีอะไรบางที่เราต้องควรปรับจูนให้มัน ให้มันเหมาะสมให้มันเข้า เข้าที่เข้าทางกับเราได้ได้ได้ดีที่สุดก็คือเรียนรู้นิสัยก็คือ เรียนรู้นิสัยกันนะว่าเราจะต้องเตรียมความพร้อมยังไงเราเราจะให้เขาอยู่ยังไงจะให้เขาอยู่ในกรงจะเลี้ยงผูกเลี้ยงปล่อยเลี้ยงยังไงเนี่ย มันทีเนี้ยก็คือเราเราเราก็จะได้เรียนรู้ว่า ละละเราจะเลี้ยงเขายังไงก็คือในในช่วงเนี้ยก็คือมันเป็นการปรับจูนว่าเราจะเลี้ยงไปยังทิศทางไหนเราจะเลี้ยงแบบไหนก็ทีนี้ก็เริ่มคุยเริ่มคุยเริ่มสนทนากับ เจ้าของมาในการวิธีปรับจูนวิธีเรื่องอาหารการกินเราว่าเราสะดวกยังไงเรามี มื้อไหนเราจะให้ได้ยังไงแล้วก็ที่ฟาร์มก็ให้ยังไงบ้างอะไรพวกนี้ หรือหรือแม้กระทั่งการการหัดใส่สายจูงการ การที่เราจะเอาไปเลี้ยงสายกงอะไรเนี่ยทุกๆอย่างอ่ะมัน มันมันเป็นการเรียนรู้ซึ่งซึ่งกันและกัน ก็อย่างของผมเนี่ยคือ คือผมเนี่ยผมจะเปิดจองตอนตั้งแต่ยี่สิบสามสัปดาห์บางตัวก็จองตอนมันใหญ่แล้วนิดนึงอะไรพวกเนี้ย ละพอพอ คืออย่างน้อยเนี่ยมันต้องต้องมีเวลาปรับตัวเราก็จะเรียนรู้ว่าหมาตัวเนี้ยคือที่ผมบอกว่าคือเราดูไว้แล้วว่าให้มันขัดให้เหมาะสมกับ เจ้าของมากที่สุดดังนั้นพอมันก็ต้องมีการปรับจูงเล็กๆน้อยๆว่าเจ้าของเขาจะไปเลี้ยงยังไงเขาจะไปเลี้ยงเป็นเพื่อนเขาจะไปเลี้ยง เขาจะไปเลี้ยงเพื่อเฝ้าสวนเฝ้าไร่หรือยังไงหรือว่าเขาจะ เลี้ยงบ้านเขามีเด็กมีลูกมีเต้ามีอะไรไหมอะไรพวกเนี้ย เราก็เป็นการทดลองว่าหมาเราเนี่ยมันโอเคกับกับสิ่งเหล่านั้นไหมถ้ามันมันมีปฏิกิริยาเราจะได้ฝึกได้สอน ให้ ให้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 มันถูกแล้วก็หาเคล็ดวิธีว่าให้แนะนำกับเจ้าของเขาให้ให้ให้มันถูกต้องว่า เราควรเขาควรจะทำพันนี้เขาควรจะทำหนึ่งสองสามสี่ห้าพันนี้เพื่อให้มันปรับแล้วก็เราก็ค่อยๆแก้เขาด้วยว่า เรามันมีปัญหาพันนี้เราก็ได้ได้เราจะได้แก้ไขเราจะได้ปรับปรุงให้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 มันตรงกับ กับเขามากที่สุดแล้วก็บอกเขาไว้ว่าเฮ้ยมันต้องหนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณนี้ประมาณนี้ก็คือจูนกันอะจูนกันปรับปรับให้มันเข้ากับเวลาที่หมามันไปถึงถึงเจ้าของแล้วมันจะได้ง่ายที่สุดไม่มีปัญหาอะไรไม่มีปัญหาเจ็บป่วยไม่มีปัญหาความก้าวร้าว คือคือมันจะได้รู้สึกถูกใจที่สุดอะ เพราะว่าที่ผมผมบอกคือถ้าสัมผัสแรกไปเราเลือกถูกใจแล้วโอ้ทุกอย่างถูกใจคุยกันถูกใจหมด แต่พอไปถึงบ้านแล้วมันมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด มันที่นี่ความรู้สึกแรกสัมผัสแรกมันมันก็เริ่มจะไม่ถูกใจทีนี้มันก็เป็นเรื่องที่ พูดยาก แต่ว่าลองเราคุยกันก่อนเราดูให้ก่อนก่อนเราก็จะรู้นิสัยเขามาตัวนั้นเราก็บอกเจ้าของให้ก่อนเออคือมาทุกตัวมันจะให้ดีหมดอะ มันเป็นไปไม่ได้มันก็ต้องมีดีบ้างไม่ดีบ้างแย่บ้างเสียบ้างอะไรพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องธรรมดาของหมา ใช่ไหมมันมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ว่ามันต้องมีการปรับเพราะมันเป็นสิ่งมีชีวิตดังนั้นเราก็คือเราก็มีหน้าที่ พูดคุยสนทนาภาษาทะกันว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยตรงเนี้ยมัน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 มีข้อดีจุดดีตรงนี้มันมีข้อเสียจุดดีตรงนี้ต้องแก้อย่างนี้ตรงนี้ต้องปรับอย่างนี้ก็คือ แล้วก็เราก็ต้องมาเรียนรู้ว่าไอ้หมาตัวนี้มันเป็นยังไงแหละที่ผมบอกเนี่ยก็คือมันเป็นช่วงการปรับจูนการเลี้ยงให้เหมาะสมที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ในในในช่วงไหวที่ก่อน ก่อนก่อนเขาจะกลับบ้านก็ก็ก็เนี่ยยังยังยังคนนี้เนี่ยเนี่ยยังคนนี้ตัวตัวนี้อยู่นานหน่อยเพราะว่า ตัวนี้ไปไกล ตัวนี้ไปตัวนี้เป็นเหมือนแต่ว่าเราได้ทดลองได้ได้เหมือนแต่ว่าศึกษาไปด้วยคือตัวตัวนี้ไปไปไปยุโรปก็คือ โซนทางนู้นทั้งพวกเยอรมันทั้งพวกอะไรเนี่ยมันเขากฎของเขาเยอะนิดนึงอายุมาการตรวจต้องตรวจ ต้องตรวจให้ไอ้อะไรล่ะต้องทำวัคซีนให้ค่าของไอ้ เรื่องของภูมิเกี่ยวกับมันมีภูมิเกี่ยวกับพิษสุนัขบ้าให้เรียบร้อยก็คือหลังจากสามเดือนก็ทำวัคซีนแล้วก็ทีนี้ก็ต้องไปเช็ค หลังจากนั้นอีกก็ประมาณ สามสี่ เดือนนะถึงจะได้กลับบ้านสี่เดือนสี่เดือนฟ้าอะไรแล้วนั่นแหละผมว่าอันนี้เราเราก็เป็นการศึกษาไว้เลี้ยงไว้ให้เขานะกินทรงเลยนะ ก็คือ ก็คือไอ้พวกเนี้ยมันมันไม่มีปัญหาแล้วเราก็เป็นเหมือนการฝึกการเลี้ยงไว้ให้ให้ดูเขาเนี่ยวันนี้ก็เอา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 มาลองหัดใส่สายจูง เราดูมันเป็นยังไงสายสายจูงเวลาไปอยู่กับเจ้าของอะไรเนี่ยเราเขาเขาจะได้ได้ได้นั่นได้เลยแต่เนี่ยอย่างสายจูงของผมเนี่ยก็มันก็จะเป็นสายจูงแบบเอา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 ไว้ฝึกมันจะไม่เจ็บไม่นั่นมันจะไม่รัดแล้วนะมีน้ำหนักแต่ว่าห้ามห้ามให้มันเผลอห้ามให้มันกัดนะกัดขาดนะเพราะอันนี้ไว้สายจูงไม่ใช่สายล่ามน้องสายล่ามมันจะเป็นโซ่ ผมก็เอาเอามาสำหรับเอาเอามาสำหรับฝึกฝึกให้มันเขาจูงเนี่ยไอ้ตัวนี้เพิ่ง วานหูไม่ทังกันในดามหูเนี่ยหูเริ่มวันนี้แกะหูเซ็ตอยู่ก็คือหูเขาจะบางๆนิดนึงเราโครงสร้างเขาขอโครงสร้างใหญ่ก็เลยมันมีนั่นเก่านิดก็เลยหูเทิดตัวนี้หูจะแบบที่ผมอธิบายไปในคลิปก่อนว่าหูการตั้งของหูอะไรพวกเนี้ย ก็เนี่ยในอย่างเนี้ยพอพอพอเราดามเสร็จเราแกะออกเนี่ยก็โอเคละก็เนี่ยก็คือเราก็มาดูมาแต่งเติมมาเสริมแต่งในเรื่องของ การดูแลสุขภาพเรื่องของการนิสัยเพื่อว่าเราจะได้พบย้ายไปที่บ้านนะเขาหรือว่าย้ายไปที่อยู่กับเจ้าของไม่อยู่กับเจ้าของเขาจริงๆอ่ะเขาจะได้ปรับง่ายแล้วก็เขาก็จะได้รู้ว่าให้หมาของเขาเนี่ยควรจะแก้ไขยังไงมันมีจุดไหนเป็นจุดเด่นจุดไหนเป็นจุดด้อยจุดอ่อนของนิสัยมันเป็นยังไงมัน มันมันมันลองมันเป็นอย่างนี้เราจะแก้ยังไงเนี่ยก็คือเราจะได้มีไกด์ไลน์ไว้ให้เจ้าของเขา ก็เท่านั้นแหละมันมันก็คือมันต้องปรับทั้งสองฝ่ายคือ ไอ้ไอ้คนคนสร้างขึ้นมาก็ต้อง ต้องต้องศึกษาเรียนรู้ เจ้าของเขาด้วยว่าเราจะส่งมอบให้เขายังไงให้เขาไปสัมผัสเรา มันมีความสุขที่สุดกับที่ผมบอกอยู่เสมอว่า มันเป็น มันเป็นอะไรล่ะเขาเรียกว่าสื่อเหมือนแต่ว่ามันเป็น มันเหมือนแต่ว่า มันเป็นภาระมันดังนั้นเพราะมันไปอยู่กับเขามันต้องเป็นภาระที่เขารู้สึกว่าเอ้ยเขามีความสุขดังนั้นเราก็ต้องศึกษาเรียนรู้จากเขาไอ้เจ้าของไม่ก็ต้องพยายามศึกษาเตรียมความพร้อมไว้ดีแต่ไม่ต้องไปกังวลเกินไปบางคนกังวลเกินไป เพราะกังวลเกินไปเราไปเหมือนถ้ากดดันตัวเองตรงอย่างงู้นตรงนี้ไม่นั่นเอาสบายสบายคือที่ผมบอกเราเลี้ยงมันต้องมีความสุข ดังนั้นก็คือเอาเอาความสุขของเราเป็นเกณฑ์แล้วก็ พยายามบอกกับที่ที่เจ้าของที่ยังบอกกับฟาร์มผมให้ให้เราดันคือเราแสดงบอกความต้องการของเราที่เราต้องการเลี้ยงให้มากที่สุดแล้วผมก็เหมือนถ้าผมเป็นเจ้าของฟาร์มผมก็ต้องจูนไอ้มาตัวเนี้ยไปละเหมือนพับปั๊บให้มันเข้าที่จูนไปเข้าที่แล้วก็พอไปถึงแล้วก็ได้บอกวิธีเลี้ยงเขาให้ชัดเจนแล้วไอ้เจ้าของเขาก็จะต่อง่ายแล้วก็ไม่ไม่ได้เจ็บไม่ป่วยไม่อะไรพวกเนี้ยก็มีบางคนก็มามันจะมีมาปรึกษาเหมือนกันมันหมาสองวันสามวันแล้วมันเจ็บหนักอะไรพวกเนี้ยก็ ไอ้พวกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเรื่องโรคเรื่องอะไรเนี่ยผมผมผมจะพูดผมจะพูดอีกทีนึงเพราะว่าบางโรคมันพูดมันมันยาว ลองเราพูด ไปในในเรื่องของพวกนี้มันมันนั้นก็คือในเรื่องของการดูแล เดี๋ยวยังยังคลิปคลิปนี้ผมพูดเรื่องของการปรับจูนแหละเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะพูดว่าพอไปถึงบ้านวันแรก เจ้าของควรทำยังไงเป็นยังไงบางต้องดูยังไงสังเกตยังไงอะไรพะเนี้ยก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามามาฟังกันต่อในในคลิปนี้ก็ มามาเรียนรู้กันถึงเรื่องของ ของของที่ผมบอกเรื่องของ เรื่องของการปรับจูนของทั้งทั้งเจ้าของเก่าทั้งเจ้าของใหม่ที่จะให้มันพร้อมที่จะ หลับไอตัวภาระ นี้ไปอยู่แล้วให้ให้มันสร้างปรับภาระที่เป็นความสุขกับเจ้าของ เนี่ย เนี่ย เนี่ยเนี่ย ผมไม่ค่อยเล่นมากเพราะว่าเพราะมันเล่นมากแล้วผมอยู่นานๆแล้วผูกพันก็เนี่ยก็เอามาฝึกให้พอประมาณ ก็โอเคครับผมคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อน <laughs> วันนี้หนังกันกลางแจงเลย ผมว่าแหมฝนกำลังจะตกนะนั่นเอามันปล่อยมาก็เลยดู location ดี <laughs> ก็เลยมาทำคลิป ให้ฟังในเรื่องของการปรับจูนอะไรพวกนี้ก็ทีให้มันอยู่ให้มันเหมาะสมให้มันสบายสบายใจแล้วก็เรียนเรียนรู้กันไประหว่างเรากับหมา ก็ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่คลิปหน้าเนี่ยถ้าใครสนใจหมีนะครับเนี่ยสายจุงยังมีอยู่ตลอด ของดี ราคาเบาๆ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเอ้ยอ่าทุกเพศทุกวัยมาโตมาเล็กได้หมด เนี่ยใส่วันแรกยังแบบยังแวบเลยเนี่ย ใส่ใส่ปั๊บจุงได้เลยนะ เนี่ย เนี่ยใส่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 จุงนี่ปั๊บเนี่ยมามาจุงหนุ่มมาเดินเป็นเลยเนี่ย ไม่เชื่อลองดู เนี่ยเนี่ยใส่วันแรกเดินเป็นเลย โอเคครับผมโม่นานแล้ว